ตอกเสาเข็มเพื่อสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ ภูมิสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่าย เสาเข็มสปันไมโครไพล์ และไอไมโครไพล์ ช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้าง ต่อเติม หรือสร้างใหม่ สะดวก สะอาด รวดเร็วค่ะ
Bhumisiam Manufacturer and Distribution Spun Micropile, Thai Industrial Standards, thinking of pile driving, think about Bhumisiam.
ตอกเสาเข็ม เพื่อต่อเติมหรือสร้างใหม่ ต้องการคุณภาพคิดถึงภูมิสยามค่ะ